Welcome to Sirichaiwatt's Podcast. Thank you.
สวัสดีครับ Sirichaiwatt's Podcast วันนี้ ในบทความที่ชื่อเรื่องว่า ความภาคภูมิใจ หรือหลอกตัวเองไปวันๆ อีกทีนะครับ ความภาคภูมิใจ หรือหลอกตัวเองไปวันๆ บทความวันนี้เนี่ย มันเกี่ยวกับประโยคที่ว่า ทำดีไม่ได้ดี นะครับ ประโยคนี้เราก็คงเคยได้ยินกันในเชิงที่มันเป็นคำถามว่า เหมือน ทำไมทำดีแล้วไม่ได้ดี ทำไมเราทำดีแล้วไม่ได้ดี ซึ่งมันก็มักจะเกิดในภาวะที่แบบท้อใจ เจออุปสรรค หรือกำลังผิดหวังบางอย่างอยู่ แล้วก็ เป็น ประโยคในเชิงคำถามที่ ถ้าเราถามขึ้นมาเราก็จะไม่เคยหาคำตอบให้กับมัน นะครับ เสริมนิดหนึ่งนะครับว่า บทความนี้เป็นบทความ มุมมองนะฮะ เพียงมุมมองเดียว เพียงแต่ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างอาจจะฟังยากและเข้าใจยากนิดนึง จึงมีการอธิบายเยอะหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ลองฟังกันดูนะฮะ เพราะว่า เข้าประเด็นก็คือ ถ้าจะลองหาคำตอบว่าทำไมทำดีไม่ได้ดีเนี่ย ในเบื้องต้นก็ควร ที่จะคิดหรือหาคำตอบให้ได้ก่อนว่า แล้วไอ้คำที่ บอกว่า ได้ดีนะครับ ทำดีแล้วต้องได้ดีเนี่ย ไอ้ได้ดีเนี่ย ได้ดีเนี่ยมันได้ดีแบบไหน หรือ อะไรที่ เราควรจะได้ในคำว่าได้ดีตรงนั้นนะครับ ผมก็มีคำถามอย่างนี้ฮะ ว่าได้ดีต้อง ได้รับคำชมเชยยกย่อง ใช่ไหม นะครับ หรือได้ดีต้องได้รับการสนับสนุน ในสิ่งที่ทำนั้น หรือ ได้ดีชีวิตตัวเองต้องดีขึ้น หรือ ได้ดีคือต้องได้เงิน และสุดท้าย หรือว่าได้ดีที่แบบว่าเปล่าไม่ได้ต้องการอะไร นะครับทำดีแล้วต้องได้ดีแต่ก็ไม่ได้ต้องการอะไรก็คือ ทำโดยไม่ได้ต้องการอะไร จากตัวอย่างคำถามด้านบนเนี่ย สมมุติว่า ทำดีได้ดีเนี่ยแล้วได้ดีเนี่ย คือ สิ่งต่างๆที่ ลองยกตัวอย่างไปเป็นคำถามต่างๆเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เช่นนะฮะเช่นข้อแรกก็คือถ้าทำดีได้ดีคือต้องได้รับคำเชยชม ถ้าเกิดสมมุติเราตอบคำถามพวกนี้ได้ ว่าไอ้ได้ดีของเราเนี่ยมันคืออะไร เราก็อาจจะ หาคำตอบ ให้กับคำถามที่ว่าทำไมทำดีจึงไม่ได้ดี หรือไม่ได้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ย เพราะอะไรเนี่ยมันก็จะพอหาคำตอบได้นะครับ เพียงแต่ว่าส่วนใหญ่ เราจะไม่ค่อยได้ซื่อสัตย์กับตนเองว่าจริงๆแล้วทำดีได้ดีแล้วต้องการอะไร แต่สมมุติว่าเรารู้แล้วกัน เช่น คำว่าทำดีได้ดีนะครับทำไมจึงไม่ได้รับคำชม ทำไมจึงไม่ได้ดีตรงนั้น การที่เราไม่ได้รับคำชมเชยยกย่องเนี่ย ก็เพราะว่าที่เราคิดว่าเราทำดีมันไม่ได้เกิดประโยชน์จริงต่อสิ่งนั้น เราคิดเราเองว่ามันจะมีประโยชน์ไปมากมาย นะครับ อันเนี้ยเขาก็เลยไม่ชมมา ก็เลยกลายเป็นทำดีไม่ได้ดี ได้ดีอันที่สองนะฮะ จากคำถามก็คือ สมมุติว่า ทำดีได้ดีต้องได้รับการสนับสนุน ก็ที่การไม่ได้รับเหตุผลที่ไม่ได้รับการสนับสนุน เพราะว่าไอ้การที่เราคิดว่า ดีนั้นน่ะ มันก็เหมือนกันครับ ดีอยู่คนเดียว คนอื่นเขาไม่ได้เห็นดีด้วย แต่เราเป็นคนเดียวที่พยายามดันทุลัง มันก็เลยผลก็เลยกลายเป็นว่าทำดีไม่ได้ดี ซึ่งได้ดีนั้นก็คือไม่ได้รับการสนับสนุน ได้ดีแบบที่3คืออะไร คือทำดีได้ดีก็คือชีวิตต้องดีขึ้น ถ้าสมมุติว่าการทำดีได้ดีคือชีวิตเราต้องดีขึ้นเนี่ย ต้องทบทวนครับว่าที่จริงแล้ว การทำดี ที่จะให้ชีวิตดีขึ้นคือทำดีกับตัวเองครับ ไม่ใช่ทำดีกับคนอื่น แล้วไปคาดหวังเอาจากเขาว่าเขาจะมาทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ไม่เช่นนั้น นะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้ไม่ต้องทำดีครับ ไปขอสิ่งที่เราต้องการจากเขาเลย หรือไปขอแลกเปลี่ยนสิ่งที่เราต้องการจากคนคนนั้นโดยตรงเลย เราไม่ต้องมารอความดีจากเขา ถ้าความดีนั้นคือการที่จะทำให้ชีวิตตัวเราดีขึ้น เว้นเสียแต่ว่าถ้าเราทำดีเพื่อตัวเองแล้วให้ชีวิตเราดีขึ้น อันนั้นก็ไม่ได้เรียกว่าการทำดี มันคือการทำเพื่อตัวเองธรรมดา มันก็เป็นดีอย่างหนึ่งนะครับ แต่ไม่ใช่อยู่ในบริบทที่เรียกว่าทำดีแล้วต้องได้ดี ถูกไหมครับ ข้อต่อมา ถ้าสมมุติว่าทำดีแล้วต้องได้เงิน ก็มีคำตอบครับ ที่ไม่ได้เงินนั้น เพราะว่ามันคือการรับจ้างครับ มันคือการต่างตอบแทนครับ เราไม่ได้ทำดีให้ใคร แม้ว่า เราจะบอกว่าก็เราทำงานดีไง ทำผลงานได้ดีไง ทำงานที่ดี มันก็เป็นเรื่องที่ดีโดยอ้อมครับ เราอาจจะได้รับค่าจ้างเพิ่มขึ้นในอนาคต ได้โบนัส ได้เงินเดือนเพิ่ม แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าแก่นแท้ของการที่เราทำอยู่นั้น คือการรับจ้าง การสร้างผลงาน ไม่ใช่การทำดีครับ คนละบริบทนะฮะ ขยายความด้วยนิดหนึ่งนะฮะ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย แล้วใครมันจะไปคิดเล่าว่าการทำดีเนี่ยได้ดีหมายความว่าต้องได้เงิน คำตอบมีนะครับ ถ้าผมจะตอบให้ตอบก็คือว่ามันมีนะครับ และบ่อยครั้งด้วยบนความคาดหวังไม่ถูกต้อง ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้นะครับ เช่น มีคนรู้จักกัน มา ให้ทำงานให้สักอย่างหนึ่ง แล้วก็ถามว่า คิดค่าจ้างเท่าไหร่ เอาค่าทำมันเนี้ยเท่าไหร่ ด้วยความที่เราเป็นคนดีครับ เราก็บอกว่า ไม่เป็นไร เท่าไหร่ก็ได้ ไม่คิดก็ได้นะครับ แล้วหรือแล้วแต่จะให้ เหมือนเราไม่ได้คิดมากนะฮะ แต่ผลสุดท้ายนะครับ ท่าทีที่เราบอกเขาไปทำ ท่าทีที่เราแสดงออกเหมือนช่วยเหลือเหมือนเป็นคนดีเนี่ย แต่พอจบงานไปแล้วเนี่ย กลับแอบคิด แอบรู้สึกแย่ เมื่อไม่ได้เงิน หรือเมื่อได้เป็นอย่างอื่น ที่แบบเขาให้เป็นของตอบแทน ในใจก็คิดว่าทำไมไม่ให้เงิน หรือได้เงินน้อย ก็จะต่อว่าลับหลังเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย เช่นเนี้ยนะครับ มีมาก แล้วก็ไม่ยอมรับความจริงด้วย ว่าที่จริงแล้วคุณต้องการเงิน ไม่ได้ต้องการทำดี ก็คือการแลกเปลี่ยน การค้าขาย การรับจ้าง ใดๆก็ตามนะครับ ฉะนั้นอย่างที่ผมบอกครับ ทุกๆคำถามเนี่ย มันเป็นคำถามที่สะท้อนให้ยอมรับตัวเองว่า ถ้าต้องการเงิน ก็คือเงิน อย่าหลอกตัวเองว่าอยากได้ดี นะครับ ในหลายเรื่องก็คล้ายกัน การทำบางสิ่งบางอย่างที่ผิดวัตถุประสงค์ เช่น ลองนึกดูนะครับ ถ้าเราจ้างคนมาทาสีกำแพง แต่เขาทาสีหลังคา เราอยากจ่ายเงินค่าจ้างไหมครับ เขาก็อ้างว่า ทาสีแล้ว หรือทำดีแล้ว นะฮะ เราก็คงไม่อยากจ่าย ทีนี้ถึงส่วนที่สำคัญครับ ที่ว่าทำดีไม่ได้ดีเนี่ย เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยเราอาจจะสร้างความภาคภูมิใจที่หลอกตัวเองไปวันๆ ในส่วน หนึ่งที่มันเป็นคำถาม ไว้ในตอนแรกนะครับ แต่ละข้อแต่ละข้อ และมีข้อหนึ่งบอกว่า จริงๆแล้วคำว่าทำดีแล้วได้ดีเนี่ย ก็ไม่ได้ต้องการอะไร ถ้าเกิดบอกว่าไม่ได้ต้องการอะไรเนี่ย มันก็ต้องย้อนถามกลับไปว่า ถ้าเราไม่ได้ต้องการอะไรเนี่ย ไอ้บริบทที่บอกว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีเนี่ย มันต้องไม่เกิดขึ้น เพราะว่าคุณไม่ได้ต้องการอะไร นะครับ หรือตกลงว่าอยากได้ดี แล้วได้ดีข้อไหนล่ะ มันก็จะดูวนไปเวียนมานะฮะ ประหลอกว่าประหนึ่งว่าหลอกตัวเองอยู่ แต่ถ้าเราบอกว่าไม่ได้ต้องการอะไรจริงๆ มันก็คือจบไป เราจะไม่มีความรู้สึกว่าทำดีหรือไม่ได้ดี ซึ่ง สิ่งหนึ่งที่มันแยกแยะนะครับว่า เราต้องการอะไรในการทำดีนั้นหรือไม่ก็คือมันค้างคาใจหรือเปล่า หรือยอมรับในผลลัพธ์หรือไม่ บางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราคิดว่าเราทำดีแล้วอะมันไม่ได้ดีจริงไงครับผลลัพธ์มันจึงเป็นอย่างอื่น เราเนี่ยคิดไปเอง คนดีจริงเนี่ย ก็ต้อง ถ้าผลลัพธ์มันไม่ดีนะครับคนที่เป็นคนดีจริงก็เขาก็ทำต่อไปเรื่อยๆหรือพยายามทำใหม่ให้ดีกว่าเดิม ไม่ใช่แบบว่าต่อไปนี้ฉันไม่ทำละฉันไม่ทำเพื่อคนนั้นฉันไม่ทำให้คนนี้ละทำดีแล้วไม่ได้ดี มันเป็นข้ออ้างที่ทำให้เราเลิกแสดงว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้กำลัง ทำดี คุณกำลัง ต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดตอบแทน มันก็คงเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องใดที่ยกตัวอย่างไปแล้วนั่นเอง นะครับ แถมอีกนิดหนึ่งด้วยนะครับก็มันก็ไม่ผิดนะครับถ้าเกิดเราทำดีแล้วอยากได้ดี ซึ่งได้ดีในนั้นไม่ว่าที่เราอยากจะได้เป็นการสนับสนุนคำชมเชยยกย่องหรือ ได้ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ก็ถ้าเกิดเราจริงใจกับตัวเองนะครับว่าจริงๆแล้วที่เราทำดีเราก็ต้องการบางอย่างเช่นอย่างน้อยสมมติเป็นคำชม ฉะนั้นเราก็เลิกทำกับคนเดิมครับเราก็ได้ดีแน่นอน คือไปทำกับคนอื่นนะครับคนนี้ไม่ชมคราวหลังก็ไม่ต้องทำแล้วไปทำดีกับคนอื่นแทนคนอื่นก็จะชมอันนี้ไม่ได้ พูดประชดประชันนะครับถ้าเราคิดว่าเราควรจะได้รับ เราก็หยุดทำกับคนเดิมครับไปทำกับคนใหม่แทน แต่ถ้าบอกว่าไม่ได้หรอกเราอยากได้จากคนเนี้ยต้องทำกับคนเนี้ยเราต้องให้เขาชมอันนี้เนี่ยมันก็ยิ่งดูไม่ใช่เป็นการทำดีครับดูจะเป็นการบังคับแล้วก็เอาแต่ใจเหมือนเรายัดเยียดว่าต้องทำสิ่งนี้เพื่อให้ได้ผลตอบแทนจากคนนั้นนะครับ อันนี้ยิ่ง ไม่ใกล้เคียงสิ่งที่เรียกว่าทำดีใหญ่เลย แต่ก็ยังมีส่วนหนึ่งนะครับคนดีจริงๆนะฮะที่ทำ ด้วยจิตใจดีๆ แล้วก็บอกว่าที่ทำดีเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรจากใคร แค่อยากได้ความภาคภูมิใจ ลึกๆในใจมันบอกอย่างนั้นนะฮะว่าเฮ้ยเวลาเราทำดีเราก็แค่อยากได้รู้สึกความรู้สึกที่มันภาคภูมิใจที่เราได้ทำ ซึ่งมันเป็นความซึ่งความภาคภูมิใจเนี่ยมันไม่ต้องมีใครมาให้ถูกไหมครับ มันไม่ต้องมีใครมาตอบแทนอะไรทำไปแล้วเราก็ภูมิใจ ไปในตัวตรงนี้ดีครับ ทีนี้เราลองมาว่ากันในมุมหนึ่ง การทำดีในรูปแบบการให้ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้หรือว่ามอบให้ มันก็เป็นเพียงองค์ประกอบเดียวของการทำดี เพราะหากลองดูกันในทางธรรมะนะครับเหตุใดพระพุทธเจ้าไม่ตรัสรู้ในชาติพระเวสสันดร ทั้งที่เป็นผู้มีแต่ให้ แถมไม่เคยหวังสิ่งใดตอบแทน หรือว่าให้ผิด ให้แล้วเดือดร้อน ให้แล้วสูญเสีย มองในทางโลกก็ได้ครับ หากเป็นความภาคภูมิใจเนี่ย ก็ต้องระวังนะ ระวังในความเดือดร้อนที่อยู่ภายใต้ความภาคภูมิใจตรงนั้น เราคงเคยเห็นคล้ายกันนะครับ คนที่ชอบเป็นที่ปรึกษาเนี่ย มักจะมีปัญหาตัวเองลึกๆ แก้ไม่ตก ในทางคล้ายกันก็คือ ผู้ที่อยากให้เนี่ย หรืออยากเป็นคนดีเนี่ย ผู้ที่อยากให้เนี่ยนะครับ ที่อยากเป็นคนดีเนี่ย ที่จริงตัวเองเนี่ย ก็ยังเอาตัวเองไม่รอด ยังไม่ได้มีมากพอ มีจิตใจที่จะให้ก็เพราะว่าอยากได้ความภาคภูมิใจไปเยียวยาจิตใต้สำนึก เพราะว่าที่แท้แล้วตัวเองยังขาดอยู่มาก ตรงนี้อาจจะฟังยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ผมก็จะยกตัวอย่างเช่นว่า เพราะทำไม่เป็นไง เลยช่วยพูด ช่วยบอก ช่วยไหมครับ ช่วย ทำดีไหมครับ ก็ทำดี ช่วยพูด ช่วยบอก แต่ทำไม่เป็น อันเนี้ยก็เหมือนกับว่าเป็นการทำดี แบบหนึ่งที่แล้วทำไมตัวเองไม่ทำให้ได้ มันก็ดูมีประโยชน์อะแต่จะดีกว่าไหม ให้คนที่เขาเคยทำได้ คนที่เคยมีประสบการณ์ เป็นผู้พูดผู้บอกดีกว่า ถ้าเป็นกรณีนั้น มันก็จะเหมือนคนที่มีแล้วจึงมาให้ จึงมาช่วย ไม่ใช่ตัวเองยังไม่มีความรู้ แต่ไปช่วยบอกเขา ทำนองนี้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อใดก็ตามเนี่ย การให้เนี่ย มันเกิดจากผู้ที่มีพอแล้ว คือคนที่มีมากพอแล้วให้เนี่ย เขาก็จะไม่เสียดาย เราก็จะไม่เสียดาย หมายถึงถ้าเรามีมากพอแล้วให้ เราก็จะไม่เสียดาย แล้วก็ไม่ได้ต้องการอะไรอย่างแท้จริง เพราะเรามีมากแล้วไงครับ มีล้นแล้ว มันเหลือเฟือ มันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นี่ไม่ใช่กล่าวถึงเรื่องเงินวัตถุสิ่งของนะครับ แต่เรื่องอื่นก็ได้ เช่น เรามีเวลามากแล้ว จึงแบ่งปัน เรามีความรู้มากแล้ว จึงไปสอนคนอื่น มีผลไม้มาก มีข้าวมาก มีเสื้อผ้ามาก จึงค่อยแบ่งปัน ลองคิดดูนะครับ ถ้ามีมากพอแล้ว เราจะไม่เดือดร้อน และไม่ได้ต้องการอะไรกลับมาเลย เพราะมันเหลือเฟือไงครับ ผมพูดตรงนี้ทำไม ยกตัวอย่างตรงนี้ทำไม ก็หลายคนนะครับ ชอบทำดี แต่ตัวเองก็ยังเดือดร้อน ต้องการความภาคภูมิใจไปวันๆหรือเปล่า ข้อสังเกตหนึ่งนะครับ มีหลายคนชอบทำดีครับ แต่ทำดีกับคนที่เขามีมากกว่า แสดงตนออกไป โอ้ ทำดีกับคนนั้นคนนี้ อ่ะ คุณอาจจะกำลังคิดว่าประจบน่ะเหรอ ก็เหมือนใช่ครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราทำดีกับคนที่มีมากกว่าไม่ได้นะฮะ แต่มั่นใจได้แค่ไหนว่าลึกๆไม่ได้หวังอะไรจากเขา ถ้าไม่เช่นนั้น ทำไมเราต้องไปทำดีกับคนที่เขามีมากกว่า ทำไมไม่ไปทำให้กับคนที่เขา มีน้อยกว่า คนที่เขายังขาดเหลือ เพราะคนที่เขามีมากกว่าแล้ว หรือคนที่เอาพูดง่ายๆนะครับ คนที่มีฐานะเขาก็จะสามารถ จัดหาจัดซื้อจัดจ้างอะไรก็ได้ แต่มีบางคนก็ยังชอบไปทำดีกับคน เหล่านี้ อันเนี้ย ทำดี คืออะไร ตกลงอยากทำดี หรืออยากเกาะเป็นส่วนหนึ่งของเขา ได้รับส่วนหนึ่งจากเขาคนนั้น หรือองค์กรนั้นๆไปด้วย สุดท้ายบางทีที่เราคอยทำดีกับคนที่มีเนี่ย เราก็อาจจะมานั่งหวังลึกๆไว้เขาดึงเราขึ้น มีมากขึ้นบ้าง เช่นนี้เราอาจกำลังไม่รู้ตัวอยู่ก็ได้ว่า หลอกตัวเองไปวันๆ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเวลาไปทำดีกับคนพวกนี้แล้วเขาก็ถามว่า อ้าว อยากได้อะไรไหม เราก็จะตอบว่า อ๋อ ไม่หรอกครับ แค่อยากช่วย ทำไมไม่ไปช่วยคนที่ด้อยกว่านะครับ อย่างที่บอกนะครับ บทความนี้เป็น บทความที่มันมีมุมคิดเพียงมุมเดียว ฟังแล้วอาจจะงงๆนิดหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้บอกว่า อยู่ในเหตุการณ์ทั่วๆไป อยู่ในเกิดขึ้นกับทุกคน เกิดขึ้นกับคนรอบตัว คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแค่บางคนเท่านั้นที่ หลอกตัวเองว่าทำดีอยู่ แล้วก็ทำเหมือนภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำนั้น จึงเป็นที่มา ของสิ่งที่อยากจะบอกว่า ถ้าภายหลังคนประเภทนี้มาบ่นว่าทำไมทำดีหรือไม่ได้ดี มันก็คือหลอกตัวเองอยู่ว่า ทำดี หรือเปล่านะครับ ซึ่งก็บทความนี้ที่มัน ดูจะเป็นบทความธรรมะส่วนหนึ่งแปลกๆนะครับ ก็จะสรุปแบบง่ายๆว่า สิ่งใดที่ทำแล้วเนี่ยมันไม่พอดี มันก็ย่อม ไม่เกิดความดีหรือเกิดยาก สิ่งที่ชี้วัดได้ว่า ความดีที่เราทำอยู่ไม่ได้หลอกตัวเองนั้นนะครับ อยู่ที่ผลลัพธ์ ที่เราต้องพิจารณา แม้แต่พระเวสสันดรนะครับ ถ้าลองดู หรือเคยอ่านจนครบจบองค์รวมเนี่ย ไม่ได้ไปตีความแบบนิทานพื้นบ้านก็จะพบว่าการให้ที่ไม่พอดีเนี่ย มันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลย ทิ้งทุกอย่าง โอ้โห ทำเหมือนทิ้งทุกอย่างสละได้ทุกสิ่ง ถ้าว่ามีแต่เรื่องที่ แย่ลงแย่ลงนะครับ สุดท้ายได้เทพได้เทวดามาช่วย จึงได้กลับมาดีขึ้น ไปกลับไปเป็นกษัตริย์ปกครองร่มเย็นเป็นสุข สิ่งนี้เปรียบเปรยไปในทางว่า มีน้อยต้องให้แบบไม่ลำบาก มีมากถ้าให้ไม่คิดเนี่ย ถึงมีมากนะครับ แต่ให้ไม่คิดผิดที่ผิดทาง ก็ไม่ work นะครับ มีแล้วให้ แล้ว ไม่หวังได้ อันเนี้ยโอเค นั่นแหละครับ ก็ ทำดีแล้วไม่อยากได้อะไรตอบแทน ก็ ขอให้แน่ใจว่า เพียงเพราะเราทำเพื่อความภาคภูมิใจ หรือว่าหลอกตัวเองไปวันๆนะครับ จากที่ท่านได้ฟังไปนั้น เป็นเพียงหนึ่งมุมมองแง่คิด ไม่ได้บอกว่าดีที่สุด ถูกที่สุด ครบถ้วนที่สุดแต่อย่างใด บางเรื่อง วันนี้ไม่เข้าใจ วันหน้าอาจเข้าใจ บางเรื่อง วันนี้เข้าใจ วันหน้าอาจไม่ใช่แล้วก็ได้ อยากดีกว่าเมื่อวาน วันนี้ก็ต้องเปลี่ยน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังครับ